มาดูความรักเลยของคุณพฤกษ์ความรักคุณพฤกษ์เป็นอย่างไรคะ ความรักของคุณพฤกษ์นะคะเป็นอย่างไรความรักเป็นนี่เลยค่ะสิบไม้เท้าค่ะอืมอาจารย์ความรักทำไมเยอะแยะแบบนี้อะไรเนี่ยคนมีคู่เนี่ยนะเราต้องบอกว่าความรักเนี่ยนะไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอกสิบไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงปกติเลยเราก็จะมีแบบอะไรที่ทำร่วมกันหรือว่าจังหวะชีวิตก็คืออ่ะเราต้องแยกกันไปทำงานนะเย็นมาเราเจอกันหรือเราไม่ได้เจอกันช่วงเย็นนะเรามาเจอกันช่วงวันหยุดนะหรืออะไรต่างๆตอนนี้มันเหมือนเป็นกิจกรรมปกติที่คนมีคู่ก็ต้องปฏิบัติแบบนี้แหละอืมแต่ตัวเราเองเนี่ยพอเราเริ่มเบื่อตัวเองแล้วยิ่งเป็นแฟนเป็นคู่เนี่ยก็รู้สึกว่าพูดได้เต็มที่ไพ่ก็เตือนเลยคุณเด็กถือดาบอย่าหัวร้อนเอออย่ามีปากเสียงกับคู่ในเรื่องความรักเลยเพราะสิ่งที่คุณเบื่อนะคุณไม่ได้เบื่ออะไรทั้งนั้นคุณเบื่อตัวเองเพราะฉะนั้นความรักของคุณยังถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่เดือนนี้คุณเองอาจจะมีความใจร้อนอาจจะเบื่อตัวเองอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าตัวฉันเองทำไมเป็นแบบนี้ทำไมนู่นนี่นั่นเขาเรียกว่าอาจจะไปทำร้ายความรู้สึกของคนที่เรารักได้นะบางคำพูดเราเองอาจจะไม่ได้อยากให้หมายความแบบนั้น แต่เราพูดออกไปอาจจะไปทำให้ใครหลายๆคนที่อยู่ข้างๆเราไม่ว่าจะเป็นคนรักเราไม่ว่าจะเป็นภายในครอบครัวเราพี่น้องเราหรือคนที่อยู่ข้างเรามาตลอดเนี่ยใช้คำว่าเสียความรู้สึกได้เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ถ้าคุณเบื่อตัวเองอ่าอาจจะหาเวลาไป enjoy กับตัวเราหน่อยไหมไปเที่ยว relax ไปเที่ยวกลับมาแล้วก็ยังเบื่ออีกค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปทำอะไรอย่างที่พิมพ์บอกไงว่าทำให้ตัวเองเป็น new look แบบใหม่เลยเราก็จะมีความไม่เบื่อและมีความสดใสให้ตัวเราและเบื่ออะไรให้ไปอยู่ตรงนั้นเนาะให้ไปทำตรงนั้นทำตรงนั้นให้มันดีขึ้นไม่ใช่นี่ค่ะมีปากเสียงกับคู่ไม่สมควรเลยนะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้คุณเองอาจจะมีในเรื่องของสภาวะอารมณ์ที่อาจจะยังไม่พร้อมในการพูดคุยหรืออะไรต่างๆก็พยายามเงียบไว้ดีกว่าสำหรับคนโสดในช่วงเวลานี้มีคนเข้ามานะ แต่คุณรู้สึกมันมันเหมือนคุณปิดอะเออบางทีก็ปิดบางทีก็เปิดอะบางทีก็อยากคุยนะอ่ะเปิดอ่ะบางทีคุยแป๊บปิดอีกแล้วไม่อยากคุยอะรู้สึกนู่นนี่นั่นจังก็เราเบื่อตัวเราอยู่ไงเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะยังรู้สึกไม่ลงตัวอาจจะยังรู้สึกไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกอารมณ์ไม่ปกติบางทีอะอารมณ์เรามันแซดอะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหลอกใครก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองก่อนค่ะในเวลานี้นะ